สวัสดีครับ วันนี้ร้านจักรยาน GTR bike มาแนะนำจักรยาน TRINX นะครับ เป็นรุ่น M134 นะครับ นี่เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ 21 เกียร์ชิมาโน่ครับ โช้คนะครับ แล้วก็มีแกนปลดมาให้นะครับ รุ่นนี้เฟรมสั้นสายนะครับ มีบาร์เอ็นมาให้ด้วย ล้อ 24 นิ้วเหมาะสำหรับเด็กโตนะครับ น้ำหนักเบา สวยงามเลยนะครับ เกียร์ก็เป็นชิมาโน่ ดิสเบรกนะครับ เป็นเบรกเคเบิลนะครับตัวนี้ สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ สั่งซื้อได้ครับ ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ